การปลูกดอกไม้ที่บ้าน คุณแค่จำวิธีนี้ ไม่ว่าจะปลูกใบอะไร ใบจะเขียวมันเหมือนเคลือบแว็ก ไม่เหลืองไม่ร่วง และเติบโตเร็วและดี การปลูกดอกไม้แค่รดน้ำประปา ไม่ถึงครึ่งปีก็เหี่ยว ฉันไม่เคยใส่ปุ๋ยให้ดอกไม้ แต่ดอกไม้ของฉันยังคงเขียวชอุ่ม และออกดอกตลอดเวลา แค่เสียบแท่งนี้ลงในกระถางดอกไม้ เสียบให้กล้วยไหม ดอกไม้จะเบ่งบานเต็มกระถาง เสียบให้เฟื่องฟ้า ตาดอกจะพุ่งไม่หยุด เสียบให้พลูด่าง ใบจะเขียวมันและเลื้อยเร็ว เสียบให้กวักมรกต ดอกจะใหญ่และเยอะ เสียบให้ต้นไม้แห่งความสุข กิ่งก้านจะเขียวชอุ่ม ไม่ร่วงรวมถึงต้นเงินต้นทอง ต้นไม้มงคลทุกชนิดใช้ได้ ตอนนี้โรงงานต้นทางกำลังจัดโปรโมชั่น ไปดูกันเถอะ มันสามารถกระตุ้นการเกิดตาดอก และทำให้มีตาดอกหนาแน่น เป็นอุปกรณ์ปลูกดอกไม้ที่ทำให้ดอกเบ่งบาน